โบลิ่งไม่นำเข้าเบรกนี่เหรอคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะเจ๊นำเข้าเองก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เจ๊จะพาคุณผู้ชมไปพบกับรายการหลังคาเดียวกันวันนี้เป็นเทปพิเศษมากค่ะเพราะจะเป็นการมาพบกันของสามหนุ่มสามไซส์แต่ใจเดียวกันเริ่มจากผู้ชายคนนี้โอ้หล่อแมนแสนเท่ไม่ว่าจะในยามเป็นท่านชายรังสิธรหรือในยามที่เป็นตัวของเขาเองผู้ชายคนนี้ล่ะค่ะคือคนที่เหมาะสมกับเจ๊ที่สุดคือชายในฝันของเจ๊คือ มากไปเหรอคะขอโทษค่ะพี่หนุ่มศรรามค่ะวันนี้มาถึงเป็นคนแรกเลยนะคะและเมื่อมาถึงแล้วก็รอคอยมานานแสนนานเพื่อนๆยังไม่มาสักทีพี่หนุ่มตัดสินใจโทรศัพท์ไปตามเพื่อนๆด้วยตัวเองค่ะ และแล้วพี่หนุ่มกรรชัยก็เข้ามาอยากให้สังเกต acting ของพี่หนุ่มศรรามนะคะดูนาฬิกาแล้วส่ายหน้าน้อยๆเพื่อให้พี่หนุ่มกรรชัยรู้สึกละอายใจพี่หนุ่มกรรชัยละอายใจมากค่ะถึงกับเอ่ยออกมาว่า
โบ๊ทยังไม่มาเลยโบ๊ทยังไม่มาเลย
โอ้โหพี่คะโบยเพื่อนเลยเหรอคะพี่แม่รักกันจริงๆนะเนี่ยและแล้วผู้ชายที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง อยากให้กลับไปสังเกตการแต่งกายของสองหนุ่มกรรชัยและศรรามสักเล็กน้อยจะเห็นได้ว่าทั้งคู่มาในชุดรีแลกซ์ชิลๆสบายๆเสื้อยืดกางเกงยีนแต่พี่โบ๊ทนั้น โอ้โห พี่คะ พี่จะมาขายประกันเหรอคะพี่ และแล้วสามหนุ่มก็พร้อมหน้าพร้อมตากันท่ามกลางความสุขสดชื่นสมหวังร่าเริงแจ่มใสสำราญใจรื่นรมของพี่หนุ่มศรราม <laughs> พี่คะ พี่จะมีความสุขไปถึงไหนคะพี่วันนี้สองหนุ่มเขาจะมาเผาพี่กันนะคะ
ศรรามนี่ก็จะเป็นจระเข้ครับ จระเข้ครับปุ๊บแล้วตบหมุนหมุนลากลงน้ำกินคนเดียวเลย
จระเข้เลยเหรอคะพี่หนุ่มศรราม <laughs> เฮ้ยเจละอยากจะให้จระเข้งับเจบ้างจัง <laughs> ส่วนพี่หนุ่มศรรามนั้นไม่หรอกคะจะยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวว่าแล้วก็ชี้ชัดไปทางพี่หนุ่มกรรชัยบ้าง
หมา ไฮยีน่า
ไฮยีน่าเลยเหรอคะพี่หนุ่มกัน
เป็นผู้ล่าครับได้ซากสัตว์เข้ามาในถ้ำปุ๊บ
หมาป่ายีน่ามา
ไฮยีน่ามาขโมยลากซากสัตว์เข้าไปกินครับ
โอ้โห โดนชี้ชัดขนาดนี้ไฮยีน่าถึงกับก่ายหน้าผากเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากจะมีการมาเปิดเผยลีลาการล่าเหยื่อแล้ววันนี้สามหนุ่มยังจะมาเผยถึงสเต็ปการเต้นของกันและกันอีกด้วยไล่กันมาตั้งแต่สเต็ประดับอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยและโอ้ โหพี่คะพี่มันไปไหมคะพี่นั่นโอ้ พี่คะนี่มันรายการหลังคาเดียวกันหรือว่าบุญเลิศลีลาศคะพี่
ดิ้น ดิ้นกันไหมลุง ดิ้น ดิ้นกันไหมลุง